นี่คือคุณลักษณะที่ดีของมุสลิมสิบประการ จงจำเอาไว้ให้มั่นแล้วทำตามความประเสริฐจะเกิดกับเธอ ไม่ยากเย็นอะไรใช่ไหม ใครใครก็ทำได้อย่างนี้ เพียงเอาศรัทธาที่เธอและฉันมี เป็นแรงพลังผลักดัน เกิดเป็นมุสลิม อย่าเป็นเพียงแค่ในนามจงเดินตามวิธีที่สมบูรณ์ เกิดเป็นมุสลิม อย่าเป็นเพียงมุสลิม แต่จงเป็นมุสลิมที่ดี นี่คือศรัทธาที่
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh นะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะค่ะบ่ายนี้เรามาเจอกันต่อกันเลยนะคะ กับวิชาอัลอัคลากนะคะอ่านักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาอัลอัคลากนะคะ ในเรื่องของมารยาทของการแต่งกายนะคะซึ่งสอนโดยครู Waerohana Weahamah นะคะก่อนที่นักเรียนจะเรียนกับคุณครูนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนเนี้ยเตรียมนะคะ เตรียมหนังสือเล่มสีแดงนะคะ วิชาอัคลากแล้วก็เตรียมสมุดนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอนะคะ เพื่อว่าเราจะได้เรียนแล้วก็ส่งงานคุณครูเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะอ่าครูก็มีดุอานะคะ Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. โอเคค่ะ มาดูนะคะวิชาคละวันนี้นะคะที่จะเรียนก็คือใน pelajaran yang keempat ตัวชี้วัดที่ต้องได้ในวันนี้คือนักเรียนสามารถบอกมารยาทในการปฏิบัติตัวในการใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะโอเค นักเรียนเปิดหน้าแรกเลยนะคะอ่านักเรียนเปิด pelajaran yang keempat นะคะ pelajaran yang keempat ค่ะ นักเรียนดูนักเรียนเปิดหน้าสิบห้านะคะอ่าหลังจากที่นักเรียนเปิดแล้วนักเรียนเรามาดูภาพนะคะอ่าดังที่คุณครูใส่ในสไลด์นี้เลยนะคะ มีการสนทนานะ ya ada kecek ระหว่างอ่าระหว่างแม่ใช่ไหมคะแม่กับลูกอ่าบางทีเนี่ยคุณลูกกลับมาแล้วไม่เข้าใจที่คุณครูเขาสอน หรือเคยได้ยินแล้วยังไม่เข้าใจก็กลับมาถามนะเขาเรียกไม่ tanya ibu อ่าเขามา tanya ibu anak yo nah anak yo hok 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 ada adik kakak tu ah hok dak kubung lagi tanya ke apa. Kita mari baca bersama nah.
Ha, tengok je baca. Ibu. Ha, ibu. Bagaimanakah adab berpakaian di dalam Islam? Ya. คุณแม่ แม่คะ การแต่งกายของอิสลามเนี่ยต้องแต่งอย่างไรหรออ่าถ้าเราแปลใช่ไหมคะ ดู ibu ยอบอกยังไงนะคะอีกภาพหนึ่งที่สวมชุดสีขาวคือคุณแม่นะคะ คุณแม่บอกว่า Pakaian Islam ialah pakaian yang menutup aurat. Kita mesti berpakaian bersih. อ่าเขาว่าอะไรนะ Anak dia tanya kata ibu mek bekno itu orang Islam nak pakai baju bekno. Ha, mek dia poyak kata orang Islam pakaian orang Islam baju Islam nak pakai nak pakai hak menutup aurat. Ha, คือปกปิดส่วนที่เราไม่สามารถที่จะให้คนอื่นเห็นได้ ปกปิดร่างกายที่ไม่สามารถที่จะให้ใครเห็นได้นะคะ ซึ่งมีความแตกต่างระหว่างผู้หญิงและผู้ชายนักเรียน menutup aurat ni ada dua nah. ผู้หญิงแบบlain, betul ผู้ชายแบบlain. ต่อมา ngaji ในหัวข้อต่อไปเลยนะคะอ่าหน้าต่อไปเลยหลังจากที่นักเรียนดูหน้าหนึ่งแล้วนะ anak dia tanya saat ni ibu pakaian Islam bekno ใช่ไหมคะ ibu yoก็บอกว่า pakaian Islam tu kena menutup aurat. Kita mai tengok nah ขอบเขตการ menutup aurat hok orang tino dan hok orang jate. อ่านักเรียนดูหน้าสิบหกนะคะอ่าเราก็ดูหัวข้อ adab adab berpakaian อ่าข้อ satu นักเรียนtunjuk ข้อ satu ตินะ menutup aurat baca tu อ่าอ่านอ่านตามคุณครูด้วยค่ะ menutup aurat menutup aurat อ่า menutup aurat คืออะไร menutup aurat ก็คือการปกปิดร่างกายนั่นเองค่ะเรามาดูผู้ชายภาพแรกคือผู้ชายใช่ไหมคะอ่าผู้ชาย aurat lelaki di antara pusat dan lutut อ่าถ้าผู้ชายเขาบอกว่าตอนเลวีนาเปาะนะระหว่าง pusat di antara pusat sampai lutut อ่าitu tak boleh wi orang lain nah orang hak apa tak boleh hak boleh nikah kita tak boleh tengok nah อย่างเช่นใครบ้าง saing tino le bilik ke sama jate tak apaนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะนักเรียนไม่สามารถได้เห็นได้saing le bilik คุณครูอ่า apa pupu kita ha, kalau adik kakak ได้พ่อแม่ก็ได้นะคะปอดาวหมอดาวbolehนะนักเรียนผู้ชาย คนไหนนะคะที่ชอบmandi lanye, mandi air, air sungai, waktu pergi lanye, ha, boleh tak? Tak boleh nah. Sebab apa? Sebab orang lelaki tak boleh nampak pusat sampai lutut. Nah, ha, ดังนั้นนักเรียนเราเรียนแล้วนักเรียนก็ต้องปฏิบัติด้วยนะคะนะgitu นะเพราะว่าในอิสลามสอนให้เราเนี่ยปฏิบัติตามตั้งแต่อายุเจ็ดขวบดังนั้นนักเรียนก็ฝึกไว้เจ็ดขวบนะคะให้นักเรียนแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะสำหรับผู้ชายนะคะผู้ชายจำเป็นต้องใส่กะปิยอตลอดเวลาหรือเปล่าคะไม่จำเป็นนะคะผู้ชายอ่าผู้ชายที่อ่าไม่สามารถมองเห็นได้hok keluar ya ni gapo hak ni pusat sapa lutut hok hok tak boleh nampak, tak boleh orang nampak sebab pusat sapa lutut ya ada gapo tengah tu. Ha, tak boleh piya nampak, boleh piya tengok. Nah, okey. ต่อไป Nah, tengok di bawah. Nah, hok cat si เขียวๆ tu hok perempuan pula. Nah, tengok hok perempuan yang kata bekna. Ha, baca turut. Aurat perempuan seluruh tubuh badan kecuali muka dan dua tapak tangan. Ha, ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอ่าผู้หญิงล่ะผู้หญิงก็ทุกส่วนของร่างกายเลยยกเว้นใบหน้าแล้วก็ฝ่ามือนะคะหรือมือมือฝ่ามือนะคะดังนั้นนักเรียนผู้หญิงก็ต้องเป็นยังไงคะต้องใส่ผ้าคลุมนะ kena pakai kain kubung เมื่อไหร่ที่นักเรียนอายุเจ็ดขวบแล้วดุปะซาตูดอนักเรียนkena nah นักเรียนkena belajar pakai kubung roh tak boleh sebab apa? Sebab orang Islam kita you tak boleh kena pakai. Bukan วัฒนธรรม bukan apa, tapi Tuhan royak dalam Quran. Ha นะคะ Tuhan royak dalam Quran kata orang Tina ni kena nah kena pakai kain lepas tu uh, katuk sampai dada, tak boleh nampak. Ha niคือnah Tuhan royak dalam Quran. Lepas tu ในฐานะที่เราjadi orang Islam nah jangan royak tu jadi jadi วัฒนธรรม orang Arab orang duk royak tu ไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นบทบัญญัตินะคะเพื่อให้ใครล่ะเพื่อให้นักเรียนนั้นน่ะปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเราสังเกตได้ว่านะข่าวตัวเบลอนิตาโกนะมีการข่มขืนมีการลักพาตัวเด็กเพราะอะไรมันอาจจะเกิดจากส่วนตรงนั้นเห็นเด็กขาวๆน่ารักอ่านะตาโกจะไม่รอนี่นะดังนั้นตัวเฮยตาเฮาตัวเฮยก็เลยปกป้องผู้หญิงนะต่อเซวิยาดิฟิตนะดังนั้นฟิตนะคือเกิดความเสียหายตัวเฮnakป้องกันkita tengok Tuhan kasih kepada kita nah Tuhan tahu lahอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นนักเรียนนะkalau piyo kasih kat Tuhan juga demo tu kena buat turut hak Tuhan suruh nah. Ha ni gapo? Ha orang tina semua hak tak boleh nampak ยกเว้นhak boleh tengok boleh nampak ke muka dengan nah dengan tapak tangan. Ha นะคะดังนั้นนักเรียนต้องใส่ถุงเท้าด้วยนะ Belajar-belajar nah. Ha, ใครที่ชอบใส่แขนสั้นนะ pakai tangan panok sokmo duk lanye-lanye lagi tu tak boleh dah. Nah, sebab nak kena duk posong dah. Tak boleh buat lanye dah, malu kat orang nah. Ha, tadi takut nah lo ni kau lo ni nah jing kok kampung kita ni ai keratong ni banyak makan dah mabuk, ha, takut juga nah. แบบอย่างนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นก่อนเราถึงจะป้องกันตัวเองโอเคค่ะ อ่าดูข้อสอง jangan memakai pakaian yang terlalu nipis. Ah, betul jangan pakai lah pakaian yang nipis-nipis tu. Ah, nah, yang ketiga, memakai baju hendaklah mula, ah, dimulakan dari tang, ah, kanan, manakala pakaian hendaklah ah, memulakan kiri. Nah, ya ta ah, meneng, menenggal pakaian, nah, ให้เริ่มจากอ่าใส่เสื้อผ้าด้านขวาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะนักเรียนว่า gapo นะในอิสลามนบีkitaสนับสนุนให้นักเรียนเนี่ยทำข้างขวาก่อนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเอ่ออะไรคะกินข้าวการดื่มน้ำทุกอย่างเนี่ยให้นักเรียนเริ่มจากมือขวาก่อนนะคะด้านขวาด้านขวาก่อนโอเคค่ะวันนี้นะเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างการแต่งกายของผู้หญิงแบบไหนที่ถูกต้องอ่านะคะเรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อยอ่านักเรียนก็ต้องเลือกของที่ขีดถูกนะคะคือเรียบร้อยอ่านักเรียนก็พยายามแต่งกายให้เรียบร้อยอย่าใส่กางเกงยีนจนเห็นเรือนร่างนะปะปะโฮไปไปกับปะอ่า luar ketat, luar legging ke apa ni nah. Pakai luar boleh tak kru? Boleh kok, tapi ต้องเป็น luar ขาบานนะคะไม่เห็นเรือนร่างโอเคต่อไปนี่คือการแต่งกายที่ไม่อนุญาตในอิสลามนะคะอ่าใส่เสื้อยีนใส่เกงยีนแล้วเห็นเราก็พยายามใส่ผ้าคลุมนะคะให้เลยหน้าอกนะคะอ่านี่คือการแต่งกายที่ไม่อนุญาตในอิสลามนะคะอ่าก็มีไม่ใส่ถุงเท้าใส่เสื้อรัดนะคะประมาณนี้ใส่ผ้าคลุมนักเรียนก็ต้องให้ผ้าคลุมเนี่ยเลยหน้าอกนะเลยกอแปะตัวกาตุกอแปะอีกต่อนะอ่าโอเคต่อไปนี่คือตัวอย่างของการแต่งกายของผู้ชายที่ถูกต้องนะต่อเลยนะปะกับว่านี่พิซซ่านะอ่านี่คือการแต่งกายที่เรียบร้อยนะคะโอเคนี่คือการแต่งกายที่ไม่อนุญาตในอิสลามนะผู้ชายใส่ขาสั้นผู้หญิงก็ใส่ขาสั้นแล้วก็ไม่ใส่ผ้าคลุมอ่าเดี๋ยวpakai kubung tino ni yate ni pun pakai ah pakai luar kaki panak tak bolehนะคะแล้วก็ในด้านขวามือนะเอาติโนตัวkeluarที่นับdua daleอ่านี่ก็คือไม่อนุญาต pakai baju sudah ketat napok kopek นะคะไม่เอานะคะแบบนี้อิสลามเราไม่อนุญาตนะคะ โอเค วันนี้คุณครูก็มีดูอานะคะมาฝากเรา เมื่อกี้เป็นการทบทวน ซึ่งงานที่เราส่วนใหญ่ส่งแล้วคือการแต่งกายของผู้หญิงที่นักเรียนได้วาดรูปให้คุณครูใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งมา อ่า ส่วนหนึ่งแล้วยังมีอีกนักเรียนที่ยังไม่ส่งนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการอ่านดูอา นะคะ อ่านดูอา ดูอา berpakaian นะคะ ดูอา berpakaian อ่า เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พร้อมหรือยังคะ Doa berpakaian. Doa ketika memakai pakaian. Alhamdulillahillazi. นะโอเค เรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ Doa ketika memakai pakaian. Alhamdulillahillazi kasani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. อีกครั้งนะคะ Doa ketika memakai pakaian. Alhamdulillahillazi kasani haza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Artinya, segala puji bagi Allah yang memberi pakaian ini kepadaku seba- sebagai rezeki daripadanya tanpa daya dan ketakwa kekuatan daripadaku. ค่ะ จากบทดุอานี้ก็คือเป็นการกล่าวนะคะ อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะ ที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ให้ pakaian ให้เรามีใช้ ให้ริสกีในเรื่องของเสื้อผ้านะคะ อ่า โอเคค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็อยากให้เราเนี่ยอ่านดุอานะคะ อ่านดุอา แล้วก็ส่งให้กับคุณครูนะคะ ให้คุณครูฟังว่านักเรียนเนี่ยอ่านดุอา ได้ไหม หรืออ่านดุอาถูกไหม ถ้าใคร ยังรู้สึกว่าอ่านไม่เป็นคุณครูสอนให้หน่อยนะคะ ก็นักเรียนก็สามารถทักแชทคุณครูได้นะคะ ในไลน์หรือยังไงนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคุณครูนะคะ งานที่นักเรียนต้องส่งนะคะ คือให้นักเรียนอ่านดูอาใส่เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ยี่สิบ คะแนนค่ะ สำหรับคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ วะบิลลาฮิตอฟิก วะฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์